สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะพี่น้องค่ะวันนี้เฮาก็สิมาแบบว่าเป็นทางการนิดนึงนะคะ ไม่มีตลกขบขันบ่มีอ่าเป็นหยังก่อนมีแต่สาระล้วนๆคลิปนี้คือสาระแล้วก็สัมภาษณ์จากใจจริงจากความเป็นจริง แล้วก็หลายคนก็ยังบ่ทันได้ฟังหรือว่าหลายคนก็ยังไม่เข้าใจนะคะพี่น้องค่ะสำหรับพี่ป๋อมแป๋มเองนะคะอยู่อ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาอย่างละหนึ่งฤดูกาลอีพ่อเลาสิบอกเสมอว่า ศิลปินที่มาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ยังไม่มีสัญญาพ่อขอแค่ว่าให้จบหนึ่งฤดูกาล
แม่น
อย่างอย่างสมบูรณ์ไม่มีปัญหาฤดูกาลต่อไปจะอยู่สร้างสรรค์ต่อหรือว่าจะไปที่ใหม่พ่อก็โอเควันนี้มาถามในมุมของน้องฟิล์มบัดนี้เป็นยังไงไปลาวันวันไหนไปลาพ่อ
ไปลาพ่อมื้อปิดฤดูกาลเลยครับ แม่น
อืมวันปิดฤดูกาลเลยวันนั้นมีใครบ้างที่เราไป
แม่นครับ มื้อนั้นเพิ่นประชุมพอดีมีเฮียน้อยนำ มีแม่นุช มีพ่อกานต์ชัยพร้อม
อืม
กับครู พวกครูไก่
อ๋อคณะครูคณะผู้บริหารประชุมวันนี้บลาเลยไปล่าแล้วทีนี้เอาง่ายๆคือพี่ป๋อมแป๋มนี่สนิทกับน้องเล่นกับน้องแต่ว่าบ่แม่นว่าสิไปบงการชีวิตน้องได้แต่แนะนำว่าเหมือนน้องก็มาฟิล์มเฮ็ดจั่งใดดีนู่นนั่นนี่ที่จริงแล้วก็เหมือนพ่อโจว่าเนาะอีพ่อเลาว่าจั่งใดมื้อนั้น
เพิ่นว่า พ่อ พ่อเข้าใจมัน มันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ เป็นวัฏจักรของแบบหมอลำเก่าไปใหม่มา
อืม อืม
อิหยังประมาณนี้
อืมอีพ่อเลาก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเกิดการโยกย้ายอยู่แล้วล่ะสำหรับศิลปินที่มาเป็นหมอลำใหม่ๆในมุมมองบักหล้านี่ตอนมาตอนมาตอนแรกเลยคิดจั่งใดแบบคือคือได้มาเป็นหมอลำ
แม่นครับ สำหรับฟิล์มมันก็
แรกแรก
เด็กน้อยแบบอีสานบ้านเราเนาะครับ แบบมัก มักร้อง มักเล่นจั่งซี้
อืม
มันก็ มันก็คือแบบวงหมอลำอยู่แล้วจั่งซี้ จั่งซี้แหมครับ แล้วมันก็เป็นแบบ เป็นอีกทางหนึ่งที่เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้แบบทุกคนพร้อม ก็เลยแบบเลือกที่จะตัดสินใจไปสมัครไปออดิชันหลังร้านกับอีน้าฮอด
ตอนแรกบ่ได้คิดว่าสิได้มาวงสองแม่นบ่
บ่ครับ ตอนแรกบ่ได้คิดว่าสิได้มาวงสอง
อืมตอนแรกทุกๆคนก็ยังไม่รู้พี่น้องคะไปออดิชั่นทุกคนก็คิดว่าสิไปอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่นบ่
ถูกครับผม
บัดนี้ด้วยการขยับขยายสาขาพี่น้องประชากรศิลปินหลายก็ต้องเอาส่วนมาถามว่ามาฝึกเหมือนกันมาฝึกแต่ว่าในช่วงฝึกนี่ก็ถือว่าเด็กเจนนี้เขาเก่งนะเพราะว่าถามว่างานเรามีมีเยอะนะร้อยยี่สิบกว่างานถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แบบว่าปีแรกของการตั้งวงหมอลำแต่ว่าถ้าจะให้แบบควบคุมจริงๆนะมันก็ยังน้อยอยู่ใช่ไหมเพราะว่าอีกอย่างบักหลานี่นั่งกันหมายถึงมีภาระทางครอบครัวด้วย
หลายครับ ใช่ครับ ถูกต้อง
ครอบครัวเพิ่นก็เลยว่าอยากลองหาประสบการณ์
แม่นครับ
ก็เลยมาสมัครอยู่กับน้าฮอดที่ไปที่มาที่มาที่ไปได้ก็คือไปนำน้าแม่นบ่
ถูกครับ ไปนำ หลักหลักเลยน้าฮอดแหละซัปพอร์ตหลักหลักเลยครับ
อื หลักๆก็ไปกับน้า เพราะว่าน้องฟิล์มนี่มาคือไปกับน้าตอนมาก็มากับน้าตอนมาออดิชั่นนี่บอสก็รับเลย
แม่นครับ
อยู่ใต้ถุนโรงเรียนนะคะพี่ป๋อมแป๋มส่วนมันสิไปออดิชั่นได้มันจอบมื้อจอบวันอยู่เดะ
ท่าประมาณสี่ถึงห้ามื้อครับ คือท่าออดิชัน
ไปนำวงค่ะพี่น้องคะ
แล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่หลังเวที
อืม
ไปเบิ่งเพิ่น
แล้วก็คืออีพ่อว่านั่นล่ะหมอลำคันเราบ่ออกไปจากหม้องนี้เราก็บ่รู้ว่าหม้องอื่นหรือว่าหม้องนี้ดีอะไรข้อข้ออะไรแตกต่างกันแต่สำหรับพี่ป๋อมแป๋มแล้วพี่ป๋อมแป๋มไปมาหมดแล้ว
แม่น
<chuckles> พี่ป๋อมแป๋มไปสัมผัสมาหลายวงแล้วบ่ว่าสิไปรับเชิญหรือว่าไปเป็นศิลปินตัวหลักหรือว่าไปอ่าเขาเรียกว่าไปเล่นไปยามคือบริบทหมอลำในมุมมองของป๋อมแป๋มคือมันก็บ่ได้ต่างกันหลายแต่อยู่ที่ว่าโอกาสโอกาสของแต่ละคนมันอาจสิต่างกันถือว่าน้องฟิล์มมาน้องฟิล์มก็ได้เรียนรู้การอยู่หมอลำต่อให้ไม่ได้มีบทบาทเด่นมากมายแต่ก็ได้ซึมซับแม่นบ่
แม่นครับ
มีภูมิคุ้มกันด้านหมอลำค่ะพี่น้องคะมาทีแรกนั่นบ่ได้คิดว่าสิมี เอฟ ซี พร้อมเดะนี่มันบ่เว้านำคน
<laughs>
พี่น้องอยู่ไปอยู่มาก็เริ่มซึมซับ
แม่นเริ่มมีหมู่
อืม เริ่มมีหมู่แต่น้าฮอตจะบอกเสมอว่าเลือกอะไรก็ได้แต่อย่าเลือกเพื่อนเพราะว่าการที่เราเอาหมู่หลายๆบางเทื่อมันก็ขาดโอกาสหลายๆหลายๆสิ่งเหมือนเลือกอิหยังก็ได้บ่แม่นว่าสิอยู่กับเอื้อยแล้วสำบายใจหรือว่าสิไปกับหมู่หรือว่าจั่งใดผู้ใดชวนเอาที่ใจตัวเองอยากอยู่แล้วก็ใจตัวเองอยากไปบัดนี้บักหล้าไปไสต่อก่อน
อ่า ไปทางขอนแก่นครับ ชุมแพ หมอลำน้องใหม่เกรียงไกร
อื ม
อีสานศิลป์
ไปหาประสบการณ์อยู่ที่เกรียงไกรค่ะพี่น้องคะถือว่ารับผิดชอบต่อหน้าที่ดีรับผิดชอบดีแต่คือว่าล่ะวัฏจักรชีวิตคนเรามันต้องเรียนรู้เรียนรู้นี่ก็เลยเข้าใจว่าเป็นหยังพ่อโจคือบ่ไม่หลายๆคนที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาก็เลยเข้าใจว่า
ก็สิประมาณคล้ายคล้ายของป๋อมแป๋มเนาะ ก็บ่ ก็บ่ได้มีปัญหากันกับหม้องเก่าแต่บริบทภาระ
แม่น ภาระ
ค่าใช้จ่ายค่ะพี่น้อง ก็เลยโยก ได้โยกย้ายมาอยู่สาวน้อยคือกัน ก็
แม่นค่ะเหมือนพ่อโจนี่เลาก็เลาก็ดูดูการไกลแล้วเหมือนบางคนที่เซ็นสัญญาก็คือพ่อก็คือให้ปักหลักอยู่ตรงนี้เลยคือมั่นใจแล้วว่าแต่บางคนน่ะเขาก็ต้องให้เขาเรียนรู้พ่อก็เบิ่งอยู่เดะพ่อโจจะดูทุกคนว่าใครเซ็นเซ็นไหมหรือว่ายังไงถ้าสมมุติว่าเซ็นแล้วเขาอยู่บ่ได้มันมันก็จะเหมือนการผิดกันเกิดขึ้นจั่งซี้นะอีพ่อเขาเลาก็เลยให้ลองมาใช้
แม่น
แต่
ชีวิตเบิ่ง
ได้ยินว่าของ ของน้องฟิล์มนี่บอสบอกว่าจั่งใด ถ้าไปแล้ว
ของฟิล์มพ่อโจว่า เพิ่นว่ามื้อนั้นถ้าไปแล้วได้ดี มีคุณภาพชีวิตที่แบบดีขึ้น
อืม
พ่อก็ดีใจนำ ดีใจนำลูก แต่ถ้าไปแล้วมัน มันบ่เป็นดังที่ลูกแบบคาดหวังไว้จั่งซี้ ก็กลับมาอยู่สาวน้อยคือเก่า กลับมาบ้านเราคือเก่า เพิ่นเว้าประมาณนี้ครับ
อือ
ก็จนไห้พู้นล่ะครับมื้อนั้น
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง
คำ
คันคนที่รับผิดชอบงานหรืออิหยังจั่งซี้
แม่น อีพ่อเลาสิเสียดาย
ก็ เขาเจ้าก็ยินดีต้อนรับเสมอ
แม่น พ่อ แต่ว่าพ่อเลาบ่เคยกีด บ่เคย เขาหยังเกาะ ไม่เคยไม่ส่งเสริมนะ สำหรับคนไหนที่แบบว่าทำงานดีดี คือหลายหลายคนบ่แม่นแต่บักหล้าดอก ก็พี่ ๆ หลายหลายคนเนาะ แต่ทีเนี้ยด้วยชีวิตคนเรามัน มันเส้นทางชีวิต แนวคิดอิหยังมันก็อาจจะต่างกันไป อยากเรียนรู้อยาก ก็เหมือนคำพ่อว่า ก็คือต่อให้สมมุติว่าไปแล้วหนึ่งฤดูกาล ทุก ๆ ที่ต้องอยู่ให้จบฤ ฤดูกาล
ถูกครับ
หนึ่งฤดูกาลไปแล้วรู้สึกว่าไม่ ไม่ใช่แล้ว ไม่โอเคแล้ว แบบว่าคิดฮอดก็กลับมาอยู่สาวน้อย หรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ นั่นคืออีพ่อปล่อยให้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต คันเราสิบอกว่า โอ๊ย อยู่นี่มันดีแล้วเดะ แต่ด้วยความที่เขาไม่ได้คิดแบบเขาไม่ได้เจอโลกกว้าง เขาบ่ทันบ่ได้พ้ออยู่ว่าหม้องใด หม้องนี้มันเป็นจั่งใด หม้องนี้มันเป็นจั่งใด ฉะนั้นแล้วก็ต้องไปเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ชีวิตตัวเอง
แม่นคือจั่งป๋อมแป๋ม
แม่นบ่คะพี่น้อง
พี่ฮอดดี้ก็ไปสลับเปลี่ยนกันไปหลายวงค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ พี่ออดี้ก็หลายวงนะตั้งแต่เล็ก พี่ป๋อมแป๋มก็หลายวง แต่วงของพี่ป๋อมแป๋มอะมันอาจจะไม่ใช่หมอลำหมู่ทั้งหมด มันเป็นการจากตรงนั้นไปเรียนนำครูนี่ คือหาตัวเอง หา หาตัวเอง หาจุดเด่นว่าเราเหมาะกับที่ตรงไหน สุดท้ายแล้วพี่ป๋อมแป๋มก็ได้มาอยู่นี่ เพราะว่าหนึ่งโซเชียล เราก็เป็นคนมักเว้า มักปาก มักเว้าไปทั่วทิปทั่วแดนจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องค่ะ แล้วมันก็เลยตรงคอนเซปต์แล้วว่าเอออย่างน้อยเราอยู่ตรงเนี้ย เราได้ใช้ความสามารถด้าน ด้านที่เราถนัด คือการประชาสัมพันธ์ แต่สำหรับน้องเนี่ยน้องยังเรียนรู้อีกไกลอายุแค่สิบเก้า
แม่นครับ
สิบเก้าเด้อพี่น้องคะ ต่อให้หน้าสิสูสีกับเอื้อยก็สิบเก้าค่ะพี่น้อง
ฮะ <chuckles>
สิบเก้าปีนะคะ ยังเป็นวัยที่ต้องเรียนรู้ ช่วงสิบเก้าปีก็เป็นช่วงที่พี่ป๋อมแป๋มก็เปลี่ยนจากหมอลำ อ่า หมอลำก่อน หมอลำซิ่งก็มาเป็นนักร้อง นักร้องอินดี้ เปลี่ยนนักร้องอินดี้ก็มาเป็นหมอลำหมู่ หมอลำหมู่สวัสดิ์ขอนแก่น เปลี่ยนจากขอนแก่นก็มาเป็นนักร้อง อ่า รถแห่ รถแห่แล้วก็ไปเป็นนักร้องร้าน พอร้านปุ๊บก็มาเป็นหมอลำเพลินค่ะพี่น้องค่ะ มันหลาย
ของน้องฟิล์มนี่คือก่อนที่สิมาเป็นหมอลำบักหล้าเฮ็ดอิหยัง
ก่อน ก่อนที่จะเข้าไปอยู่สาวน้อยนี่ ฟิล์มรับงานร้องเพลงนำตามร้านอาหาร เล่นดนตรีไปจั่งซี้แหมครับ
อืม
รถแห่ แล้วก็หลังหลังเริ่มมีแบบครูไปยกอ้อกับเพิ่นก็มีลำซิ่ง
อื
รับงานลำซิ่งอิหยังต่างต่าง
ม
อ่า
งานลำซิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงยังไม่เปิดฤดูกาล
ถูกครับผม
ใครสนใจที่จะจ้างบักหล้าก็จ้างได้พี่น้องค่ะ ราคาย่อมเยาเป็นกันเอง เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงว่างงานเด้ แต่น้องก็ยังไลฟ์สดกับพวกหนูอยู่นะคะ คือเก่าฮักแพงกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น
สำหรับผู้บริหารก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าเราก็ส่งเสริมทุกคน บ่ว่าเห็นตอนนั้นบัก บักหล้ายูโรบอกไปไลฟ์สดนำพ่อ พ่อยุทธเนาะ ด้วยความได้ภาระหน้าที่แต่ละคนแตกต่างกันออกไป ออกจากกันก็บ่แม่นว่าสิซังกัน ออกจากกันก็ใช่ว่าจะไม่รู้สึกไม่ดีต่อกัน ก็เข้าใจยิ่งอีพ่อเลาอยู่กับคนหมู่มาก อยู่มาหลายปีในวงการหมอลำ พ่อเป็นคนที่เข้าใจว่าแต่บ่แบบว่าต้องบอกต้องกล่าว เกิดปัญหาอะไรขึ้นต้องพูดสำหรับพ่อโจเดะ คืออย่างป๋อมแป๋มนี่ สมมุติมีงานช่วยจั่งซี้ ป๋อมแป๋มก็ต้องไปบอกกับพ่อเดะ ต้องไปพูด ต้องไปบอกรายละเอียด พ่อให้ไป ให้ไป เพราะว่าแค่แจ้งพ่อก็โอเค แบบเราก็บ่ต้องไปข้ามหน้าข้ามตาเพิ่นจั่งซี้นะ
เอาบัดนี้สิไปทางขอนแก่นแล้วบัดนี้ ลำ ลำขอนแก่นให้พี่น้องฟังแหน่บัดนี้
<coughs> โอ้คือตันดังแท้เนาะ
เอ
จัก จักก้ลอนแหน่
ยตันดัง
เอาจักหน่อยนะครับ
จักหน่อย
หัตถายังเยินน้อมขมาต่อผู้รอคอย ฝากเสียงลอยลมพัด ผ่านอุราภาปลื้มไม่ตีซึมจนเสียนสานหลานไส้พลอยคอยมือแวเอาประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับ
อ่า
นี่แหละค่ะพี่น้อง
เป็นไรพี่ออก
ฝากส่งส่งเสริมสนับสนุนนำเด้อผู้ใดเป็น เอฟ ซี หมอลำขอนแก่นนำหรือว่าหมอลำซุวงพี่น้องคะฝากเบิ่งแยงบักหลานำนะคะประสบการณ์ชีวิตค่ะพี่น้องเราก็เป็นกำลังแรงใจให้ซุคนค่ะบ่ว่าแต่บักหลาหรือว่าพี่ๆบ่ว่าแต่พี่ฟอส
อืม
พี่ฟอสก็มีภาระเยอะ ภาระตรงเนี้ยคือมันเป็นภาระที่ละเว้นไม่ได้ด้วย มันเป็นภาระทุกๆเดือนด้วยสำหรับของพี่ฟอสเราความถนัดของแต่ละคนก็ต่างกัน พี่ป๋อมแป๋มนี่ก็อยู่ได้ญ้อนโซเชียล อยู่ได้เพราะโซเชียลทำโซเชียลทำหยังแต่ว่าผู้ลางคนเขาก็บ่ได้มีความสามารถด้านนี้ เขาก็บ่ได้บ่ได้ปากเว้าเป็นคือจั่งป๋อมแป๋มนะ ป๋อมแป๋มก็เว้าโลงๆเรยๆไปเลยจั่งซี้พี่น้องก็ฟังให้คือเก่านะคะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ ฝากติดตามป๋อมแป๋มด้วยขอบคุณนะคะ